สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนี่เลย หน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนำมาสับแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ต้มแล้วนะคะ สามารถทานได้เลย ทานกับน้ำพริกได้เลย ไม่ต้องไปต้มอีกนะ วันนี้เราจะมาทำซุปหน่อไม้กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาปั่นใบยานางกันค่ะ ถ้าใครสะดวกที่จะใช้มือ ก็สามารถใช้มือได้นะคะ หรือถ้าจะใช้ครกตำก็ย่อมจะได้เหมือนกันหลายหลากหลายวิธีการเนาะ ปั่นให้ได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มากรองออกกากออกนะ ให้เหลือแต่น้ำเขียวๆเอาไว้ ถ้าหากว่าน้ำยังข้นอยู่แบบนี้นะ สามารถเติมน้ำเปล่าได้อีกนะคะ ใช้ได้อีก ต่อไปก็นำพริกนะคะ กระเทียม แล้วก็หอมแดง มาคั่วให้หอมค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าใช้กระทะที่เป็นรูปแบบอื่นจะได้ความหอมมากกว่านี้นะคะ แต่เรามีแบบนี้ความหอมอาจจะไม่หอมเท่ากับเป็นกระทะธรรมดาใช้เตาแก๊สค่ะ ต่อไปเราจะมาตำกันนะคะ อย่าลืมใช้โฟมรองแบบนี้นะคะ เสียงไม่ดังไม่กระทบเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะคะ นำเครื่องที่เราคั่วเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาตำให้ละเอียดพอประมาณนะ ประมาณนี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาต้มหน่อไม้สักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็กรองเอาน้ำที่อาจจะมีรสขมนิดนึงออก โดยเราเติมน้ำพอประมาณนะ แล้วก็นำหน่อไม้นะคะ ที่เราจะใช้งานเนี่ย ลงต้มเลย ลักษณะของหน่อไม้ของแต่ละที่นะคะ จะมีลักษณะความขมแตกต่างกัน แต่หน่อไม้ที่ซื้อมานี้เป็นหน่อไม้ที่ค่อนข้างไม่ค่อยมีรสขมเท่าไหร่ แต่เราก็จะต้มให้มันจืดไปเลยนะคะ นั่นก็คือไม่มีรสขมเลย สังเกตว่าน้ำจะมีสีเหลืองๆนะ นั่นแสดงว่าน้ำที่มีรสขมก็ออกไปแล้วบางส่วนนะคะต่อไปนำใบยานางที่เราปั่นแล้วแล้วก็กรองแล้วแบบนี้ มาใส่หม้อเลย ใช้ไฟกลางนะ ใส่หน่อไม้ที่ต้มแล้วลงไป แบบนี้ค่ะ คนให้เข้ากันนะ ถ้าใครชอบ ใส่ใบแมงลักเพิ่มความหอมนะ สักเล็กน้อย หรือว่าใครมีเยอะก็ใส่เยอะ หอมมากๆเลยนะคะ ใบแมงลักแบบนี้ ต้มต่ออีกนิดนึง ถ้าใครชอบน้ำมากก็ สามารถจะปิดเตาแล้วใช้งานได้เลย แต่ใครชอบน้ำน้อยๆก็ต้มต่ออีกนิดนึงนะคะ ฝาหม้อที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ เราสามารถที่จะเอามาตั้งหม้อได้เลย จะได้ไม่เกิดความร้อน ค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ หอมแขกนะคะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ ใบหอมซอย เพิ่มรสชาติและสีสันเข้าไป ทำให้มีพืชสมุนไพร แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะ ต่อจากนั้น ใส่ น้ำปลาร้า 4 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลใส่เยอะหรือน้อยแล้วแต่นะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ข้าวคั่วนะคะ ก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติค่ะ จัดจานกันเลยค่ะ นี่เลย ซุปหน่อไม้นะคะ รสชาติ หอม อร่อย มากๆ เส้น นี่เส้นหน่อไม้นะ สำหรับหน่อไม้ของเจ้านี้นะคะ ถือว่าใช้เวลาในการต้มสั้นมากๆ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมีรสออกขม บางคนจะชอบหน่อไม้รสออกขมนิดนึงก็ไม่ต้องต้มได้เลย สามารถทานได้เลย ก็ไม่ได้ขมมากนะคะ มีรสนิดหน่อย เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำทานกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ